สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ Hello everyone สวัสดีค่ะ วันนี้มากินลูกชิ้นปิ้งนะคะ ลูกชิ้นไก่ค่ะ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นไก่ทำเองนะคะ ลูกชิ้นไก่ นี่น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มเผ็ดๆหวานๆเนาะ น้ำจิ้มแบบอะไรอะเขาเรียกอะไร น้ำจิ้มแบบโบราณโบราณเหมือนสมัยแต่ก่อนตอนเด็กๆอะค่ะ พอดีคิดถึงเมนูนี้ขึ้นมาแล้วก็อยากกินลูกชิ้นปิ้งนะคะ ก็เลยทำเมนูนี้มาค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นไก่ ชิ้นไก่ทำเองค่ะ ปิ้งมาเมื่อกี้ย่างมาเมื่อกี้ค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ แล้วก็มีผักสลัดนะคะ นี่ค่ะ ผักสลัดนะคะ มาค่ะมากินด้วยกัน มาจากสุภูสุคนมากินลูกชิ้นปิ้งจ้าลูกชิ้นไก่ มาค่ะมาค่ะ เจียวเต็มถ้วยเลย มาจ้ะ ลูกชิ้นปิ้ง มาได้จากสุภูสุคน อือหือ น้ำจิ้ม อร่อย เข้ากันอะ หวานหวานเหมือนสมัยเด็กๆอะ อร่อยค่ะ อืม สมัยตอนเด็กไปงานที่เรียกงานวัดเนาะ แล้วมีหนังขายยาสมัยแต่ก่อนอะ ที่หนังกลางแปลงหนังอะไรอะ อือหือไม่รู้ค่ะ ซื้อเนี่ยลูกชิ้นปิ้งแล้วก็ส้มตำเนาะ ส้มตำสมัยแต่ก่อนแถวบ้านนอกอะจะมีค่ะ แล้วก็ผัดหมี่ มีผัดหมี่เส้นเล็กนะคะก็เอาไปผัดเนาะเป็นสีออก ก็ผัดหมี่นะไม่ใช่ผัดหมี่หมี่แดงๆนะคะหมี่แบบเหมือนเส้นเล็กอะค่ะเอาไปผัดใส่กับเออซีอิ๊วดำเนาะอืมอร่อย กินนั่งดูหนังกลางแปลงอือหือคิดถึงสมัยตอนเด็กๆเลยค่ะอืมแบบ อืม อร่อย วันนี้ อ่า สีชมพูมาสีชมพูเลยนะคะวันนี้ อ่า วันนี้อากาศที่นี่เริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็คือ ก็เลยใส่เสื้อกันหนาวเนาะ เสื้อมันอากาศมองเย็นนะคะ ก็เลยใส่ เสื้อกันหนาว ปกติจะไม่ใส่เสื้อกันหนาวเนาะ แต่อากาศมันเริ่มเย็นแล้วก็เลยใส่เสื้อกันหนาวค่ะ อืม ครับ อืม เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆจ้า น้ำจิ้มนี่ก็ทำเองนะคะ อร่อย อืม อืม แซ่บ กินยังๆก็แซ่บไปเบิด แต่กินจั่งใดก็บ่อ้วนบ่เข้าใจคือกันจ้ะ กินหลายอยู่กิน บ่แน่คือกันอาจสิกินอันกระจิกกระจอกเนาะแต่ว่า บ่อ้วนก็คือว่า น้ำหนักก็ เท่าใดน้อประมาณสี่สิบนี่แหละจ้ะเบาแรง คือว่า อัน กินกินกระจิกกระจอกแต่ว่าบ่อ้วนบ่เข้าใจคือกันอยากอ้วนอยู่จ้ะแต่ว่า บ่รู้คือกันกิน <laughs> จั่งใดก็บ่อ้วน อืม แบบ น้ำจิ้มหวานเผ็ด อร่อย อืม มาจ้า มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะลูกชิ้นย่างลูกชิ้นปิ้งเนาะ อืม แซ่บ แซ่บจ้ะแซ่บ เห็นบ่นอนเห็นแน่เนาะ ผัก ผ่านไปแล้วไม้หนึ่งค่ะ กินเบิดนี่แหละอิ่มเลยแหละนะสีใหม่นี่จ้ะ อืม อืม น้ำจิ้มกระเด็นกระดอน แซ่บจ้ะ อร่อย อืม อืม เต็มปากเต็มคำเลยจ้ะ ติดมือ น้ำจิ้มติดมือจ้ะ อืม แซ่บแท้แซ่บแต่หนอ น้ำจิ้ม นัวๆเลยค่ะนัวๆน้ำจิ้ม แซ่บๆ นี่จ้ะ แซ่บแซ่บๆ อืม อืม อร่อย อืม อืม หลุด อืม อร่อย หวานนัวๆอุ้ยรถขยะมาเก็บขยะตัวนี้มานี่ รถขยะมาเก็บขยะจากข้างนอกตอนนี้ วันนี้วันอังคารจ้ะวันอังคาร ที่ ยี่สิบเก้าค่ะวันอังคารที่ยี่สิบเก้า วันนี้วันอังคาร เช้าวันอังคารค่ะ อืม แล้ว อืมอร่อย แซ่บจ้ะ ผักจิ้มเจียว คลิปนี้ขอไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ผักติดปากด้วยจ้ะเนี่ย